สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับของเล่นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เจ้าตัวนี้เจ้าทีเร็กซ์นะครับตัวนี้ นี่ แพ็กเกจกล่องนะครับโอ้นี่ทีเร็กซ์ตัวนี้สีแดงนะครับตัวนี้นี่ขาเดินได้นะครับ นี่ตามีไฟนะครับนี่อาปาก โอ้แขนก็ขยับได้ด้วยตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในกล่องกันดีกว่า อ่าดูในกล่องกันดีกว่านะครับ เปิดกันเลย อืมเจ้าทีเร็กซ์ นี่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 สีแดงเลย นี่โอ้แพ็กเกจกล่องตัวนี้ โอ้โหยึดโบนตัวนี้เอา เดี๋ยวเราจะเอาโบนนี้ออกก่อนนะครับ มันจะมีสกรูด้านหลังนี้นะครับ หันออกก่อนเลย นี่ นี่ออกแล้วนะครับ มีตัวยึด ตัวอีกโอ้เยอะยึดเยอะจริงๆอ่าถอดออก นี่ เดี๋ยวไปดูด้านล่างกันเลยนะครับด้านล่างตัวนี้ ก็จะมี ฐานนะครับ ฐานตัวนี้จะเป็นก้อนใหญ่นะครับสองก้อนนะครับ ใส่ฐานกันเลยนะครับ นี่จะมีสวิตช์ปิดเปิด โอ้ วิ่งแล้วนะครับ
มือขยับได้เลยเมื่อกี้
เอาปิดฝาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองวิ่งกันนะครับ อืม เราจะให้มันวิ่งดู วิ่งไปฝั่งนู้นนะครับ อ้าว โอ้ เดินครับโอ้น่ากลัวมากตัวนี้ เดินไปเลย ให้มันเดินกับไดโนเสาร์ตัวนี้ดูนะครับ อ้าวเดิน อ๋อเดินกับจระเข้ดูนะครับอ๋อ อ๋อ เดินกับไดโนเสาร์คอยาวนะครับอ๋อ เอา เดินกันไปเลย อ๋อเดินกันไปเดินกันไปโอ้น่ากลัวมากตัวนี้มือขยับได้ด้วยนะครับ อ๋อ น่ากลัวจริงๆโอ้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย